สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมา เข้าลวด ต้นมะขาม เข้าลวดมะขามผ่ารากนะครับต้นนี้คือต้นที่ผมผ่ารากไว้ เห็นไหมครับเพื่อนๆคลิปผ่ารากผมได้ทำไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ทำให้ดูแล้วเพื่อนๆลองไปดูนะครับ นี่นะครับ คลิปผ่ารากได้ทำให้ดูแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ราก รากเขาก็จะเป็นแยกเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปดูนะครับเทคนิค ตอนที่ผมแยก ผ่ารากเสร็จผมก็จะยังไม่เข้ากิ่งตอนนั้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเห็นไหมครับ รากเขาเริ่มโตแล้วนะครับ ผมจะยังไม่เข้ากิ่งตอนที่ผมแยก เอาผ่ารากมาลงในกระถางนะครับผมจะเอามาลงปลูกในกระถางสักพักหนึ่งประมาณนี้ครับประมาณสอง เดือนกว่าหรือเกือบสองเดือนผมค่อยจะเอามาเข้าลวดนะครับเพื่อนๆมันไม้มันจะได้ไม่กระทบมากนะครับ ไม้เขาจะได้ไม่กระทบมาก อันนี้ผมก็มีมาจริงๆผ่าไว้ สี่ห้าต้นนะครับ ผ่าไว้แปดต้นแต่ว่า มันรอดรอดมาสี่ต้นหรือห้าต้นนี่นะครับ อันนี้ผมก็จะเอามาทำให้ดูสักต้นหนึ่งหรือสองต้นนะครับ ผ่ารากแล้วก็ผ่าตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเบี้ยอยู่นะครับ ที่เขาเป็นเบี้ยอยู่นะครับ สำหรับผมนะครับการเข้าลวดผมจะเลือกตัด ตัดกิ่ง เนี่ยนะครับตัดใบออกผมจะไม่ใช้วิธีการ รูดนะครับผมจะตัดออกเลย ตัดแต่ไม่ได้ตัด ชิดเลยนะครับจะตัดแบบนี้ ให้ ให้ตาใหม่เขาแตก แถวบริเวณเดิมนะครับ เราจะไม่ได้ตัดชิดนะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆ เทคนิคใครเทคนิคมันครับอย่างที่บอกครับ อยู่ที่การเรียนรู้ของใครของมันนะครับ เรียนรู้จากประสบการณ์ว่าที่ผ่านมาทำแล้วมันเป็นยังไง ทำแบบนี้มันเป็นยังไงทำแบบนั้นมันเป็นยังไงแล้วก็มาทำอ่านี่ครับ ตัดใบออกก่อนนะครับเพื่อเราจะได้รู้ ว่ากิ่ง เราจะเอากิ่งไหนไม่เอากิ่งไหนนะครับ ต้นมะขามนะครับเพื่อนๆในความคิดส่วนตัวของผมต้นมะขามเนี่ย เขาจะให้ความสูงมาก เขาจะให้ความสูงกับเรามาก ถ้าเราไม่ชอบความสูงเนี่ยตัด เราเลี้ยงได้ประมาณสักสามเดือนเนี่ยเราสามารถตัดตัดยอดออกเลยนะครับ ตัดยอดออกเพื่อให้เขาแตกตาด้านล่าง นะครับตัดยอดออกเพื่อให้เขาได้แตกตาด้านล่างใหม่นะครับ ผมว่ามันจะ ดูโอเคกว่านะครับ เพราะว่า ในส่วนตัวดูแล้วเนี่ย ที่ทำแล้วดูแล้วต้นมะขามก็จะบิด ทำสไตล์บอนไซก็จะได้แค่ทรงต้นทรงบิดทรงด็อกแดกเนี่ยครับ เพราะว่าความยาวเขา นะครับ เพราะเพราะเกิดจากความยาวของเขานะครับ เนี่ยครับ เทคนิคก็ไม่มีอะไรครับเพื่อนๆ การเข้าลวดก็ ใช้ลวด ขนาดครึ่งหนึ่งหรือหนึ่ง หนึ่งต่อสามของขนาดลำต้นนะครับ ก็พันไปครับ จับ พันไป ใช้ข้อมือนะครับ ให้เป็น ลวดขึ้นไป สี่สิบห้า องศา นี่ครับ อันนี้เราเห็นตา เราก็ ไม่ต้องไปทับตานะครับ ข้ามตาเข้าไป ข้ามตาเข้าไป อันนี้ก็เอาแต่กิ่งหลักนะครับ กิ่งหลัก ทำไมผมถึงบอกว่ากิ่งหลัก ลำต้นหลักก็คือนี่ลำต้นขึ้นมา เนี่ยต้นสีน้ำตาลคือต้นตรงเขา อันนี้คือกิ่ง กิ่งหนึ่ง กิ่งสองอะไรก็แล้วแต่ คือกิ่งย่อย แต่ตอนนี้เรายังไม่เลือกนะครับ เราก็ เข้าไปก่อน เข้าไปก่อนนะครับ เข้าไปก็เก็บปลายลวดหน่อยนิดนึง เก็บปลายลวดไป อืม นี่นะครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะยังดัดไม่ได้เท่าไหร่ ผมจะเบิ้ลลวด เพราะว่าผมถ้า ถ้าใช้ลวด เบอร์ใหญ่เบอร์สอง มันก็อาจจะแข็งเกินไปนะครับ แข็งเกินไปมันก็จะยังไม่เหมาะ ก็ใช้เบอร์นี้ ศูนย์จุดห้า เอ้ย อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบิ้ลไป สองเส้น ครับเพื่อนๆ เหมือนเดิมครับ ก็แทงลงที่เดิม ใช้ข้อมือเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ความ ความทำบ่อยๆนะครับ ทำบ่อยก็เกิดความชำนาญ มันก็จะเข้าง่ายหน่อยนะครับ ส่วนตรงนี้ เหมือนกับเมื่อกี้เราจะทำให้เขา เรียกว่าอะไรนะ เข้าแน่นเกินไป นะครับ เมื่อกี้แน่นเกินไป มันก็เลยจะ จะเป็นการทำให้ต้นไม้เรามันโค้งมันงอนะครับถ้ามันแน่นเกินไปแบบนี้ อย่างที่บอกครับต้นมะขาม เข้าลวดนะครับเราเข้าลวดไปทางไหนนะครับเพื่อนๆก็ให้เราบิดไปทางนั้นนะครับ ต้นมะขามก็จะค่อนข้างเหนียวนะครับ ถ้าจะให้ดีต้นมะขามที่เราทำเราผ่ารากนะครับ เราให้เล่นเป็นลำต้น เล่นเป็นลำต้นหมายความว่าไงก็หมายความว่า ค่อยๆตัดตัดลงไม้เขาแตกลงมาต่ำเรื่อยๆแล้วค่อยเลือก เลือกเล่นเอานะครับ มันก็จะโอเคกว่า ล็อกแดก นะครับมันจะดูสวยกว่านะครับ บิดลวดแรกแล้วก็ อย่าเพิ่ง บิดมากครับ อยู่ที่จินตนาการของใครของมันนะครับเพื่อนๆการบิดต้นไม้ จินตนาการของใครของมันไม่มีผิด นะครับ อ่า อันนี้ก็จะทำเป็นกิ่งเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นกิ่ง ไป ปล่อยไว้เป็นกิ่งนะครับ มันก็จะได้ ต้นมะขามเรามันต้นยาวก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ลองลองดูว่าใครมี เทคนิคไหน ที่คิดว่ามันจะ ที่คิดว่ามันดีนะครับเหมาะกับการทำต้นมะขามต้นยาวๆแบบนี้ลองมาแบ่งปันกันดูครับ อ่ากิ่งนี้ผมก็จะเลือก ออกมาก่อน นี่ครับก็จะแยกออกมาอย่างนี้ก่อน ครับ อันนี้ก็ดึงออกก็ได้ครับอันนี้ไปเอากิ่งใหม่ เราเข้าลวดเราต้องให้ลวดเขาอยู่เหนือกิ่งเสมอนะครับ ให้ลวดเขาอยู่เหนือกิ่งเสมอนะครับเพื่อนๆ เหนือกิ่งก็คือแบบนี้ นะครับ นี่ อันนี้เราเข้ากิ่งนี้ไว้นะครับ นี่นะครับเข้ากิ่งนี้ไว้ เข้าประคองไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะเข้ากิ่งนี้ไว้ นี้มันค่อนข้างชิดนะครับ เราแค่ประคองไว้ก่อนนะครับ ประคองเขาไว้ก่อน ขอไว้ก่อนนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เก็บปลายลวด ดัดกิ่งไปฝั่งนู้นก็นิ้วโป้ดันไว้นะครับฝั่งนี้แล้วก็นิ้วชี้ดันไว้ เนี่ยครับเราจะให้เขามีความ โค้งงอนิดนึงเราจะไม่ให้แข็งทื่อนะครับ ไม่ให้กิ่งเขาแบบไปทื่อๆนะครับ จะไม่สวยมากเท่าไหร่ กิ่งนี้ก็จะคล้ายๆกันครับ ชูด้านหน้าฝั่งนี้ด้านหน้าฝั่งนั้นไป ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประคองไว้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวกิ่งนี้รอดูถ้ามีกิ่งแตกใหม่ พยายามนวดเขาด้วยนะครับเพราะว่ากิ่งเขาค่อนข้างเหนียว ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ กิ่งเขาค่อนข้างที่จะเหนียวมาก นะครับ อืมประคองกิ่งนี้ประคองกิ่งนี้ไว้นะครับ ส่วนยอด ยอดตั้งตรงไปก่อนครับตั้งตรงไปก่อน อ่า นี่ครับ ตัดออกเพื่อให้เขาแตกใหม่ แต่ไม่ได้ตัด หมด นะครับ ตัดไปกิ่ง ผมจะใช้วิธีแบบนี้นะครับ ขั้นต้นลวดแรกเราก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ประคองกิ่งนี้ไว้ก่อนนะครับ ประคองกิ่งนี้ประคองกิ่งนี้ไว้ เผื่อเป็นกิ่งหนึ่งกิ่งสองนะครับเผื่อกิ่งนี้อาจจะแตกมาเป็นกิ่งสาม นะครับ หรืออาจจะเล่นมาเล่นกิ่งนี้เราก็ลองดูข้างหน้าว่ามันจะ เป็นยังไง มันจะแตกมาแบบไหนตามที่เราต้องการตามที่เราคิดไว้ไหมนะครับ อ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆไม่ยากนะครับไม่ยาก การเข้าลวดมันไม่ยากแค่เรา ใช้ความชำนาญ เรียกว่าทำบ่อยๆครับทำบ่อยๆยิ่งเรายิ่งมีไม้เยอะ เรายิ่ง ฝึกความชำนาญให้กับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ลองทำดูครับอันนี้ผมก็จะไว้ทิ้งไว้จนกว่าเขาจะอมลวดนะครับเราค่อยจะมาคลายลวดแล้วก็ เข้าลวดที่สองอีกครั้งแล้วก็มาดูทรงดูอะไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เบื้องต้นวันนี้ก็ มากับต้นมะขามแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่า วันนี้ก็ลากันไป ด้วยต้นมะขามผ่ารากต้นนี้นะครับ นะครับลองไปดูนะครับคลิปย้อนหลังผมที่ผ่ารากไว้นะครับ นี่ รากกำลังสวยทีเดียวเดี๋ยวเข้าลวดสอง เรามาดูรากอีกทีหนึ่งแล้วก็ดูทรงอีกทีหนึ่ง นะครับไปพร้อมกัน ต้นมะขามผมตอนนี้เยอะนะครับผมเพาะเมล็ดไว้ประมาณร้อยต้นแล้วตอนนี้ ถ้าใครสนใจก็ สามารถติดต่อมาได้เลยครับทางใต้คอมเมนต์นะครับในช่อง YouTube จ่าต้า Channel ได้เลยนะครับ มีแบ่งปันนะครับต้นมะขามเล็กๆเบี้ยมะขาม ตอนนี้ก็ต้นประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆต้นประมาณเท่านี้หมดเท่ากันหมดนะครับ ลำต้นอาจจะโตกว่านี้บ้างนะครับมันไล่ๆกันก็ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนครับเพื่อนๆมีแบ่งปันให้ลองทักทายมาดูครับ ใต้ ช่องคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ใน ใต้ช่อง YouTube นะครับจ่าต้า Channel นะครับ อ่าวันนี้ก็ลาเพื่อนๆแค่นี้นะครับสวัสดีครับ